ท่านเจ้าของศาสตร์เล่าให้ฟังสมัยท่านบวชเณรเคยต้มให้ไก่ตัวที่แพ้ไปชนกับไก่ตัวเดิมปรากฏว่าพลิกชนะเลยเกิดความสงสัย ท่านบอกว่าเลือดไก่ตัวที่เคยแพ้กลับมาสะอาดเลือดไก่อ่อนตัวหมุนเวียนได้สะดวกทั่วร่างกายแข็งแรงกว่าเลยชนะเล่าอาการของลูกสาวเคยเกิดอุบัติเหตุให้ท่านฟังว่าความจำเขาเสื่อมมือเขาสั่นเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องท่านได้นำสมุนไพรมาให้ถึงบ้านหนึ่งกระสอบปุ๋ยท่านบอกว่าสมุนไพรสูตรนี้คือสูตรจินดามณีแท้ๆหลังจากต้มสมุนไพรแล้วปล่อยให้เย็นท่านได้ทดสอบให้ดูกับเลือดไก่สดๆเลือดไก่ไม่จับตัวกันเป็นลิ่มเลือดปล่อยทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงไขมันจะแยกออกจากเลือดไก่ทิ้งไว้หลายชั่วโมงเลือดไก่ไม่มีกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นได้ต้มให้ลูกสาวดื่มเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน สามสี่ เดือนอาการมือสั่นเริ่มหายสมองเริ่มกลับความจำกลับกลับมาเรียนหนังสือรู้เรื่องเอาตำราเก่าที่เคยเรียนไม่รู้เรื่องกลับมาอ่านใหม่จำได้จำแม่นขอไม่ซ้ำม หก สอบเข้าคณะมนุษยศาสตร์มหาลัยขอนแก่นได้เกินคาดแม่ยายป่วยเบาหวาน ยี่สิบ ปีเคยต้มดื่มหมอด่าว่าปรับยาไม่ทันหมอให้หยุดกินให้กินเฉพาะยาหมอแผลที่เท้าติดเชื้อยาอะไรก็ใช้หมดแล้วไม่เป็นผลเลือดยายข้นไขมันเยอะเลือดเข้าเลี้ยงแผลไม่ได้เราจำเป็นต้องตัดขายายหมอเรียกลูกสาวเข้าไปเซ็นเอกสารถ้าเลือดเข้าเลี้ยงแผลไม่ได้มีสมุนไพรเหลืออยู่ที่บ้านกลับมาต้มอย่างข้นๆแอบหมอดื่มที่โรงพยาบาลสามวันหมอมารับตัวเข้าห้องผ่าตัดพอเปิดแผลหมอตกใจประหลาดใจยายไปทำอะไรมาแผลกลับมาแดงเลือดเข้าเลี้ยงแผลได้เป็นครั้งแรกที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเซ็นเอกสารตัดขาแล้วไม่ได้ตัดหลังออกจากโรงพยาบาลดื่มเรื่อยๆมาผิวพรรณเริ่มเปลี่ยนมาผ่องใสอาการแทรกที่เคยมีเริ่มลดอย่างละนิดอย่างละหน่อยหมอลดทั้งยากินยาฉีดหลายอย่างกลับมาแข็งแรงช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ได้นั่งรถเข็นเหมือนเดิมกลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนไม่เคยป่วยเพื่อนป่วยเป็นเบาหวานความดันไขมัน แอล ดี แอล สูงต้มดื่มร่วมกับการรักษาของแพทย์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ดื่มได้ สี่ห้า เดือน แอล ดี แอล จาก สองร้อย เหลือ แปดสิบหก หมองดจ่ายยาลดไขมันได้โทรหาท่านเจ้าของศาสตร์ว่าผมน่าจะเจออะไรวิเศษนี่คือสิ่งที่ใช่สิ่งที่จะมาไขปริศนาโรคร้ายๆสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ก็รู้แต่ไม่รู้จะไปเอามาจากไหน